สวัสดีครับท่านยินดีต้อนรับกลับสู่ ARK Survival Evolved ครับผม สำหรับ episode นี้นะครับก็เป็น episode ที่ สาม แล้วนะครับผมขอบคุณทุกท่านจริงนะครับที่ติดตามซีรีส์ ARK ของผมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ ARK ต่อไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่รังนะครับอยู่บนรังที่เราสร้างไว้ part ที่แล้วของเจ้า Ruby นั่นเองนะครับแต่ว่า ผมเนี่ยสร้าง หลังคาไว้ให้มันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป part ที่แล้วนะครับมันมีการสามารถคีบสัตว์ป่าได้ผมก็เลยกลัวว่าจะมีใครบางคนนะครับที่ประสงค์ร้ายมาคีบสัตว์ใส่หัวรูบี้นะครับและนี่ครับผมได้เจ้าเอมเบอร์มาครับเอมเบอร์ก็คือเอ่อเทราโนดอนที่ผมไปรับเลี้ยงมาจากคนอื่นนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเท่าที่ผมดูนะมีสัตว์เอ่อแบบ ถูกทิ้งเยอะมากครับเช่นตัวนั้นฮะที่ลอยอยู่ในน้ำนะครับ เอ่อตัวนั้นก็ใช่นะครับนกน่าสงสารเหลือเกินครับ ผมก็เลยนะไปเจอมาตัวหนึ่งเฮ้ยไข่ครับไข่เทราโนดอน รู้สึกจะใช้จับชาโคหรือเปล่าจระเข้ไม่สนใจฮะโอเคฮะนี่เป็นเอ่อตัวนี้ก็เลยกลายเป็นตัวหลักของผมไปเลยนะครับเอมเบอร์ครับเพราะมันเลเวลเยอะกว่ารูบี้มากนะครับ เอ่อและวิธีที่เราจะออกจากกรงนี้ก็คือนี่ครับเอ่อเดี๋ยวนะ มันบังคับยากนิดนึงนะครับ trapdoor ครับโอเค เปิดแล้วเราก็ออกมาครับ จากนั้นก็ปิดครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะ ก็สำหรับ episode นี้ครับผมจะออกตามหาที่อยู่ใหม่นะครับก็คือที่อยู่ที่เราอยู่ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ ที่อยู่ชั่วคราวนะครับเดี๋ยวผมจะออก ตามหาที่อยู่จริงๆของเราแล้วนะ ก็ตอนนี้ครับผมอยู่มุมขวาบนของ map นะครับขวาบนอ่ะฮะ เดี๋ยวผมจะบินหาตามจุดที่เอ่อผมเล็งไว้นะครับเล็งไว้หรือแบบเคยอยากไปสร้างแล้วมันมีคนสร้างอยู่แล้วอ่ะถ้าจุดนั้นนั้นน่ะว่างเดี๋ยวผมจะไปเริ่มเอ่อลงหลักปักฐานณจุดนั้นเลยนะเป็นฐานหลักของเราเลยนะครับผม โอเคแล้วก่อนเราจะไปนะครับผมขอหลอมเหล็กทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า นะ มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเตาหลอมเนี่ยไม่สามารถล็อกได้นะครับ ปกติในเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้มันสามารถล็อกเตาหลอมได้ไง แต่เซิร์ฟนี้ล็อกไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าคนจะสามารถมาหยิบนะครับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับสามารถหยิบของในเตาหลอมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเซิร์ฟนี้ยังไงมันก็หาทรัพยากรง่ายอยู่แล้วไงแล้วก็เป็นเซิร์ฟคนไทยนะครับคนไทยนี่ก็ช่วยเหลือชอบช่วยเหลือกันมากกว่าเนาะไม่ค่อยมาขโมยของกันหรอกนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มออกตามหา จุดที่ผมอยากไปอยู่เลยละกันนะครับผม จริงๆแถวนี้ก็น่าอยู่นะ มันเป็นเหมือนหุบเขานะครับ แต่ว่ารู้สึกจะมีพวกกิก้า กิกาโนโตซอรัสเกิดแถวๆนี้ นะ ผมเคยเห็นนะ บินผ่านไปผ่านมาเคยเห็นมันเดินแถวๆนี้ มันน่าจะอันตรายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมค่อยๆบินไปหาแล้วกันนะครับ เราจะกลับมาตอนผม เอ่อ ไปเหยียบจุดที่ต้องการแล้วนะครับ โอเคครับ ผมมาถึงจุดแรกนะครับ มีน้ำตกด้วยนี่ครับ อยู่ใน เอ่อ แถวๆเสา เสาเขียวนะครับ นี่ครับ จริงๆผมเคยสร้างฐานแถวๆนี้นะ แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวผมลองดูบินดูรอบๆก่อน สำหรับตรงนี้นะ โอ้โห โคตรคิดถึง ผมเคยสร้าง เอ่อ สร้างฐานแถวเนี้ยนะครับ เป็นฐานที่ใหญ่มากนะครับ คลิปแรกๆที่ผมทำ ARK เนี่ย ผมสร้างตรงนี้แหละนะครับ โคตรคิดถึงเลย นะ ลองกลับไปดูได้ครับ คลิปแรกเลยมั้ง แรกๆ ไอ้พวกจับสไปโนอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมคงไม่สร้างตรงนี้แหละ เพราะมันยากครับ มันเป็น เอ่อ เอ่อ เอียงครับ มันเป็นพื้นเอียงนะครับ แต่จริงๆก็สร้างได้นะ แต่ถ้าสร้างก็คงสร้างเหมือนเดิมครับ สร้างเหมือนเมื่อก่อน มันก็เลยไม่น่าจะ น่าสนใจเท่าไหร่นะ ถ้าสร้างฐานเหมือนกับตอนที่เราเคยสร้างมาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะไม่เอาจุดนี้แล้วกัน แค่บินมาดูหน่อยว่ามีคนสร้างหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Redwood นะครับ หรือ ป่าแดง <laughs> เหมือนป่าไม้แดงใน แล็กหรือเปล่า แล็กนล็อก <laughs> ไม่รู้คนรู้จักกันหรือเปล่านะครับ เอ่อ จริงๆ เฮ้ย มีใครสร้างอะไรไปด้วยเนี่ย แถวๆนี้มันก็ ผมก็อยากมาสร้าง เฮ้ย จอดไม่ได้เหรอครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะจำกัดนะครับ การสร้างบ้านในต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย คือเราต้องสร้างไว้บนต้นไม้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะเก็บพวก มันคือมันจะเก็บได้เฉพาะสัตว์ เฮ้ย แมลง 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 คือมันจะเก็บได้เฉพาะ เอ่อ สัตว์ที่แบบบินได้ไง ถ้าเราจะเก็บสัตว์ที่บินไม่ได้ เช่น T-Rex อะไรเงี้ย เราต้องเหมือนจะสร้าง เอ่อ ลิฟต์ให้มันขึ้นไปนะครับ แต่มันก็ <laughs> มันจะยากไปไหมอะ แต่ก็ผมก็อยากมาสร้างนะ แต่ว่าเป็นฐานรองแล้วกันนะครับ ฐานหลักไหม เฮ้ย นี่ตัวอะไรอะ เฮ้ย มันคืออะไรครับ กิ้งก่าเหรอ ตัวม่วงเลย เว้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันตีก่อนเหรอ อ๋อ มันวิ่งหนีครับ เป็นพวกขี้ขลาดนะครับ ก็คือผมคิดว่าจะเป็นฐานรองนะครับ ฐานหลักเนี่ยจะไปเอาที่แบบ พื้นที่ธรรมดาแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบินหากันต่อครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอเลยนะ แต่ยังวนเวียนอยู่ที่ที่เสาเขียวอยู่นะครับ คือมันเป็นที่ที่ผมค่อนข้างจะโอ๊ยตรงนี้มีบ้านคนด้วย เอ่อมันเป็นจุดที่ผมอ่าคุ้นเคยที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเล่นเซิร์ฟไหนผมก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เสาเขียวนะครับ เฮ้ย จุดนี้โอเคยังไม่มีคนสร้างครับ เฮ้ยจุดนี้ผมผมเคยอยากสร้างตรงนี้มากเลยนะมัน มันเป็นชัยภูมิที่ดีมากครับ อุ้ยแปลกมากครับ คือผมเล่นกี่เซิร์ฟกี่เซิร์ฟตรงนี้ก็ยังมีคนสร้างตลอดเลยนะ อยู่ข้างเสาเขียวครับผม เนี่ยข้างๆติดแม่น้ำนะครับ แล้วก็มีหินมีต้นไม้นะครับ อยู่ใกล้เสาด้วยครับ เสาเขียวครับ โอ้อยู่ใกล้ๆกับป่าป่าโกงกางด้วยนะครับ เฮ้ยเนี่ยครับ แล้วมันมีทางทางขึ้นมาบนเนี้ยไม่มีไม่กี่ทางไง มันเป็นชัยภูมิที่ดีมากครับ ตรงเนี้ย โอ้โห ผม ผมโคตรอยากอยากสร้างตรงนี้เลย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย นี่มัน นี่มันหอยทากครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีซาโค จระเข้ เอ๊ะหอยทากนี่มันเลี้ยงได้หรือเปล่า ไม่สนฮะ ตอนนี้ฆ่าทิ้งก่อน ผมอยากรู้มัน drop อะไร น่าจะ drop ไม่รู้อะ drop ไคตินหรือเปล่า อ๋อ ใช่ครับ ไคตินนะ ว้าว โอ้โห ซาโก้เลเวลเก้า งูก็มีเหรอ อืม ดอกละสองพันเป็นไง โคตรโหดครับ นกตัวนี้ โอ้โห แต่พวกนี้มันเลเวลต่ำนะ โอ้เก้าสิบ ตายหมดนะครับ จริงๆ สปินดอกละสองพันนะ คือเซิร์ฟนี้มันมันดีตรงที่แบบ สัตว์ที่เราเทมาเนี่ยมันโคตรจะ โอ พี เลยครับ โอ พี มากๆ ตีแรงมาก stat เยอะมากนะครับ ผมสร้างตรงนี้ดีกว่า <laughs> อยากสร้างมานานแล้วไง ประเด็น ไม่ ปฏิเสธไม่ได้ครับ คงต้องสร้างอ่ะ เออ มันสวยจริงๆนะแถวนี้เนี่ย นะครับ โชคดีมากที่ยังไม่มีคนมาสร้างนะ อย่างที่บอกครับ ปกตินะเซิร์ฟอื่นอ่ะ คนจะสร้างจุดนี้ไปหมดเลยนะครับ ผมมาผมไม่เคยทันสักทีนะ เออ แถวนี้ดีฮะ ตรงนี้มีดีโล เคลียร์ก่อนเลเวลเก้ากระจอกมาก โอเค ผมจะลงหลักปักฐานตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะเริ่มสร้างเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคนจะอื่นจะมา โอเคครับ เดี๋ยวผมเอ่อหาวัตถุดิบในการสร้างบ้านสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ่อผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมรอนาน เดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกัน ตอนผมเริ่มสร้างหรือมีอะไรคืบหน้าแล้วนะครับ โอเค นะ ตรงนี้แหละคือบ้านของเราครับผม เอาละครับผม ก็กลับมาครับ มา เรามาสร้างกันต่อครับ ต่อจากอะไรไม่รู้นะครับ ตอนผมสร้างบ้านนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัดไง นะ พอนึกขึ้นได้ เอาสร้างเพลิน <laughs> สร้างเพลินครับ โอเคสามชั้นพอไหมวะเนี่ย สร้างเพิ่มแล้วกันเอาไปสี่ชั้นแล้วกันนะครับ จะได้ปิดให้หมดเอาวางไม่ได้กำ โอเคแล้วก็อีกอันนึง อ่าฮะ ก็ การสร้างก็คล้ายๆกับเอ่อ รังนกของเจ้ารูบี้ที่อยู่ตรงริมชายหาดนั่นแหละนะครับสร้างคล้ายๆกันเลยนะ ไม่มีอะไรมากครับโอเคนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นที่จอดนกนะครับ แต่ข้างล่างครับ ข้างล่างจะเป็นเอ่อ เหมือนที่อยู่ของผมเอาทำไมทำไมลงไม่ได้วะเนี่ย บันไดติดบั๊กอีกแล้วเหรอเนี่ยกำ เอ้ยผมลงไม่ได้ครับ โอเคนี่ครับข้างล่างนี้จะเป็นเอ่อ ที่อยู่ครับที่เก็บของอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมวางบันไดแป๊บหนึ่งจุดนี้จะเป็นเอ่อจุดที่ผมใช้วางเตียงนะครับ เป็นคล้ายๆห้องนอนของเรานั่นเองนะ โอเคครับเตียงมาวางหน่อย เราจะได้มาเกิดจุดนี้ได้นะครับเวลาตาย เอ่อ เอาตรงนี้แล้วกัน จัดไป โอเค แล้วก็นี่ครับ ที่กั้นนะครับสวยงามสวยงาม ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างนะครับสามารถดูวิวข้างนอกได้นะครับ และถ้าเราเปิดประตูออกไปครับผม นี่ครับเราก็จะพบกับ บันไดวนนะครับ ทุ่มทุนสร้างมากโอ้โหเดี๋ยวนะมึนมึนหัวฮะ บันไดบ้านนี่มันมึนมากครับ ความสูงเดี๋ยวนะดับไฟกัน ความสูงก็ ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ความสูงก็พอๆกับ บ้านรังนกที่อยู่ริมชายหาดนั่นแหละนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็คิดว่านะครับคงได้เวลา ย้ายของครับย้ายของต่างๆนะครับจากบ้านเดิมนะครับมายังบ้านนี้นะครับผมแต่ผมคิดว่าอยากจับ เอ่อ อาร์ จี สักตัวนะครับ อาร์เจนทาวิสน่ะ นกนกตัวใหญ่สักตัวนะครับมาเพื่อย้ายของเพราะว่านก นกแบบนั้นน่ะมันจะขนของได้เยอะกว่าเทโรดอนเนี่ย นะผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวลองไปลากมาสักตัวดีกว่านะครับจากป่าแถวๆนี้นะเพราะเห็นมันบินอยู่หลายตัวอยู่นะครับ โอเค นะเดี๋ยวผมไปลองหาแล้วลากกลับมาดูนะครับแล้วเราจะกลับมาดูกันว่าผมจะจับเจ้าอาร์เจนทาวิสสำเร็จหรือเปล่านะครับ ไปกันเลยฮะ โอเคครับผมตอนนี้ผมลากเอ่ออาร์เจนทาวิสนะครับมาจาก ป่าเรดวูดเรดวูดนะครับป่าที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะนะ มันตีเบานะครับผมก็เลยให้มันค่อยๆตีมาจนถึงที่นี่แหละนะครับเลือดก็เลือดเลือดเจ้า เอมเบอร์ผมก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับโอเคมา เฮ้ยไม่ใช่เราสิไม่ใช่เราสิ อืมยิงเข้าหัวจะได้เอ่อค่า torpor เยอะขึ้นนะครับแต่ยิงตัวดีกว่านะเดี๋ยวมันตายนะครับ โอเคเลเวลเจ็ดสิบสองนะสำหรับนกตัวนี้ เอ้าโอเคยิงโดน อืม โอ้ยแสงแยงตาเอ้า โอ้ยแสงแยงตาครับมองไม่เห็นรู้สึกมันจะบินหนีแล้วมันใกล้จะหลับแล้วนะครับ เราไล่ยิงมันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ข้างหน้านู้นเป็นน้ำนี่หว่า สวยละถ้ามันตกลงไปในน้ำนี่คือโดนงูกินแน่นอนครับ โอเคลองไล่ตามมันไปดูนะ ผมไม่ค่อยชอบไอ้ระบบเฮ้ยมันจะลงน้ำหรือเปล่า ระบบที่นกมันหนีเลยอะ ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ใช่นกสัตว์ทุกตัวนะครับเวลาหลับมันจะชอบวิ่งหนีอะ และแบบบางครั้งมันก็จะวิ่งไปที่แปลกๆไง นะ เฮ้ยดูครับมันไม่สนใจผมเลย แปลกฮะไม่แปลกหรอกมันก็เป็นอย่างนี้มานานละ อืม ดูครับ ปกติมันจะ เข้ามาใกล้ขนาดนี้มันก็ควรจะตีเราแล้วนะ แต่นี่มัน บินหนีอย่างเดียวเลยครับ ถ้ายิงตกในป่านี้นี่ก็น่าจะแย่นะครับ เฮ้ย สนใจหน่อยดิ ผมมันไม่สนใจเลยครับ แย่ครับแย่ครับระบบนี้ มันทำให้จับสัตว์ยากเกินไปอ่ะผมว่านะ โอเคครับผมเรากลับมาครับส่วนเจ้าอาเจนทาวิตตัวเมื่อกี้ครับปล่อยมันไปฮะมันไม่กลับมาอีกเลยฮะ มาจับตัวนี้กว่าครับ แพ็กชี่ไรโนซอรัสใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดไงขออภัยนะครับผม หน้าตาคล้ายๆไทรเซราทอปเลยนะ ผมยังไม่เคยจับมันเลยนะครับ มันมาตอนผมเลิกเล่นพอดีอ่ะ มันนี่มันนี่ come on ผมจะลากมันไปที่ปลอดภัยนะก็คือลากไปบนบนบ้านเรานะ ตามมา เลเวลไม่สูงมากนะครับผมแค่อยากลองจับมาดูเฮ้ย เฮ้ย airdrop ม่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกจะมีของดีข้างใน airdrop นะ เพราะว่ามีรังสีสีส้มๆล้อมรอบนะครับแต่เก็บไม่ได้ครับเราต้องตีหินตรงนี้ออกก่อนนะ หินนี่ก็แตกยากโอเคมาดูซิว่ามีอะไรบ้างโอ้โห สเต็กโกครับกับปืนแดงครับผม บูปินนะครับ Long Neck Rifle สีแดงเอ้ย เจ้าแพ็กชี่ตรงนี้ อ่ะ ผมไม่รู้มันหลับยากหรือเปล่านะ เฮ้ยอย่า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 เราไม่อยากโดน เอ่อโอเค โอ้มัน เฮ้ยมัน โอ้โหสี่นัดครับร่วงครับแต่มันปล่อยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ม่วงๆนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีอะไรควันออกมาด้วยอ่ะ คืออะไรครับ คืออะไรครับ ปล่อยควันพิษเหรอ ไม่รู้ฮะเดี๋ยวเอาพืชผักสวนครัวใส่เข้าไปในตัวมันก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะ มันน่าจะปล่อยควันไอ้ควันเนี่ยมันคืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่มันน่าจะหาพวก เอ่อเบอร์รี่อะไรอย่างงี้ได้คล้ายๆกับไทรเซราทอปนะ โอ้แต่ค่า unconscious ลดลดไวมากครับ torpor ลดไวมาก นี่ขนาดนี้แค่เลเวลสิบแปดเองนะเนี่ย ก็ตอนนี้ก็คงจะ ผมก็คงไม่ใช้ Argentavis ละ ผมก็ใช้ไอ้นกนี่แหละในการย้ายของนะครับ หลายรอบหน่อยแต่ว่าก็ไม่ไกลมากครับ ก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ มากกว่า Argentavis หน่อย แต่ว่าผมคิดว่าคงจับเจ้าตัวนี้ก่อนให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยไปย้ายเพราะว่ามันค่า torpor ลดไวมากนะครับ ถ้าผมไปไปมาๆเนี่ยน่ามันน่าจะตื่นก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผม craft อานของมัน หาอานมันก่อน อ๋อ นี่ไง โอเค ใช้ สิบแปด engram point นะครับ มา เรียนมาแล้วก็มา craft กันครับผม เอา craft ได้เลยครับ จัดไปดีงั้นนะ โอเค ทีนี้ก็รอมันตื่นครับ รอมันตื่นแล้วเราก็จะมาใส่นะครับ ใส่อานให้มันแล้วลองไปขี่กันดูว่ามันทำอะไรได้นะ โอเคครับผมผ่านมาไม่นานนะครับ เจ้าแพ็กกี้ไรโนซอรัสก็กำลังจะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณ สิบ สิบห้า นาทีประมาณนี้แหละ นะ ไม่นานครับไม่นานฮะ โอเค ได้มาแล้วครับผม ผมจะตั้งชื่อว่าไร ไรนี่แล้วกันนะครับ อ่ะ accept โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่อานนะครับ แล้วก็ลองขี่มันดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เพิ่งเคยขี่มันเป็นครั้งแรกนี่แหละ อ่ะ โอเค มา อ๋อ เดี๋ยวนะ มันตีหินได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ฮะ งั้นลองตีพวก ต้นไม้ดูดิ โอเคครับ ทำหน้าที่คล้ายๆกับ ไทรเซราทอปนะครับ มันก็ตีได้ไม้ เอ้ย ได้ผลไม้เยอะดีนะ เบอร์รี่นะครับ เลเวลขึ้นไวดีนะ อ๋อ ถ้าตีต้นไม้จะได้ trash เยอะกว่า wood นะครับ อืม แต่ว่า โอ้โห stamina โคตรน้อย วิ่งมาแป๊บเดียว stamina หมดนะครับ อัพ stamina เพิ่มดีไหม โอ้ เพิ่มนิดเดียวเอง โอ้ มีการกระโดดด้วยนะ เวลาเราอัพเลเวลให้มันนะครับ น่ารัก น่ารัก เดิน ถ้าเดินธรรมดาเนี่ยฮะ ค่อนข้างช้าเลยนะ วิ่งก็ วิ่งก็อืดครับ มันดูเหมือน อ๋อ ตัวมันหนักครับ ตัวมันหนัก ของผมเยอะนะครับ อืม มันก็เลยวิ่งช้าวิ่งช้านะครับเพราะตัวมันหนักนั่นเองนะครับ ก็สรุปว่าเป็นตัวที่ใช้หาเบอร์รี่ได้นะครับกับ trash ได้นะ โอเคครับ และต่อมานะครับผมก็คิดว่าจะสร้างเอ่อ ที่อยู่ของเจ้าพวกสัตว์พวกนี้ครับ สัตว์ที่ไม่ได้เป็นสัตว์ที่บินได้อะอืม จะสร้างเหมือนเป็นกรงขนาดย่อมๆนะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมหาวัตถุดิบสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ผมก็ได้วางแปลนนะครับในการจะสร้างเอ่อกรงให้สัตว์อยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นกรง เรียกว่าเป็นคอกดีกว่านะ ก็ใหญ่พอสมควรครับที่จะเก็บสัตว์ในช่วงแรกๆได้นะ โอเค เรามาเริ่มสร้างกันเลยครับ อ๋อ นี่หันหน้าออกนะ โอเค ตอนนี้ถึงขั้นตอนการวางกำแพงแล้วนะครับผม ผมได้ เอ่อวางพวก ฐานของกำแพงไว้แล้วนะ โอเค กำแพงมันจะหันหน้าเข้านะครับ ผมก็ต้องกดตัว E เพื่อหันหน้าออกนะครับ มันจะได้ดูสวยงามนะ ผมคิดว่าจะเอาความสูงสักเอ่อสองชั้นไว้ก่อนนะครับ น่าจะพอใช้ได้ เพราะว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีสัตว์ร้ายเกิดขึ้นมาเท่าไหร่นะ ที่เห็นเห็นก็มีพวกดิโลนะครับ มีงูบ้างบางครั้งนะ โอเคครับ แผ่นสุดท้าย อ่ะ เท่านี้เราก็จะ ล้อมกำแพงรอบคอกสัตว์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ คอกสัตว์ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช้เก็บสัตว์ช่วงแรกครับ ยังยังไม่ได้มองไปถึงช่วงกลางเกมอะไร พวกทีเร็กอะไรอย่างงี้ยังยังไม่ยังไม่มาไง เลยสร้างเล็กๆกระทัดรัดไว้ก่อนนะครับ ฮะ ก็ผมก็จะสร้างความสูงสองชั้นอย่างที่บอกครับ เพื่อความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยมากนะ สองชั้นนี่รู้สึกสไปโนจะจะเดินข้ามได้นะครับ แต่ทีเร็กนี่ไม่แน่ใจว่าข้ามได้หรือเปล่านะ โอเคครับผม เรียบร้อยฮะ นี่ก็เป็นประตูทางเข้านะครับ หรือจะใช้ออกก็ได้แหละนะ ไม่ได้กำหนดว่าเป็นทางไหนทางเข้าทางออกนะครับ เราก็จะเอาเจ้าไรนี่เราไปเก็บนะครับ ไปกันเลยเจ้าหนู วิ่งช้ามาก เพราะตัวมันหนักนะครับ มันน่าจะ มันน่าจะ จริงๆมันน่าจะวิ่งได้เร็วกว่านี้แหละ แต่ว่า ของในตัวผมมันเยอะไง อ่า รู้สึกจะเข้าประตูเล็กนี้ได้ โอเค นะ คือสัตว์บางตัวมันก็เข้าไม่ได้นะครับ เช่นแมมมอธอะไรพวกเนี้ย มันจะเข้าประตู เอ่อ ไดโนเสาร์เกตธรรมดาไม่ได้นะ โอเค ผมก็จะจอดมันไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดประตูครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้ามองจากมุมบนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ความใหญ่ก็อย่างที่เห็นครับ ยัง ยังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ เก็บน่าจะเก็บสัตว์ได้ประมาณสิบ สิบกว่าตัวนะ ถ้าถ้าเป็นตัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าไม่ใช่พวก T-Rex Spino อะไรอย่างงี้นะ ถ้ากิก้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะ น่าจะเข้าไม่ได้อะอืม ตัวต่อไปที่ผมคิดว่าจะจับนะ น่าจะเป็นพวก เออเดี๋ยวนะ โอ้โห คาโน่เลเวลร้อยห้าสิบ น่าสนใจแต่ยังจับไม่ได้ครับ เรายังไม่มีศักยภาพพอนะครับ ผมคิดว่าจะจับพวกสเตโกอะไรอย่างเงี้ย สเตโกซอรัสนะครับ เอ่อ เลเวลต่ำๆ เฮ้ย เลเวลสิบแปด น่าสนใจนะ หรือไม่ก็พวก เอ่อ แรปเตอร์อะไรอย่างงี้ก็ดีนะครับ น่าจับมาใช้กะป้องกันฐาน ผมลองบินหาดูแล้วกันว่าจะอยากจับตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมเจอเป้าหมายที่จะจับต่อไปแล้วนะครับ มาบินก่อน ขึ้นไปดูฮะ มันก็คือ แรปเตอร์ครับผม ตัวที่กำลังวิ่งไล่หมูตัวนี้อยู่นะครับ เฮ้ย สเต็กโก โอเค ได้เนื้อมา นี่ฮะ เอ้า ทำไมมีสองตัววะเนี่ย กำ เฮ้ย อย่าไปสปินโดนมัน เดี๋ยวมันตาย อ่า โอ้ คอปปี้ครับ คอปปี้ เดี๋ยวผมฆ่าหมูตัวนี้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ไล่หมูหรือเปล่า นั่นนะ มันยังไล่หมูอยู่นะครับ อืม แรปเตอร์เร็วร้อยแปดตาย ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ ตัวที่เราต้องการคือไอ้ตัวนี้ มา วิ่งตามมา โอเค ว่ายน้ำมานะ ได้ไหม ได้อยู่ พามันขึ้นมาครับ แล้วก็พามันลงไปฮะ โอเค แล้วเราก็จะขึ้นมาจอดบนนี้ครับ หล่อๆครับ มันก็จะ อ้าว กำ มันไปติดอยู่ตรงหินที่เรายิงยากเว้ย ลองดูดิ โอ้ ไม่โดนครับ มันยิงยากครับตรงนั้น เอ่อ ต้อง สงสัยต้องโดดลงไปนัวกับมันละ โอเค มา อยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่าหันมาทางนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ยิงสดๆก็ได้วะ มันกัดเราเข้าทีละสิบสองนะครับ โอ้ย อย่างนี้ไม่เป็นไรฮะ เลเวลไม่เยอะมากครับตัวนี้ โอเค โอ้ แต่เลือด เลือดมันออกค่อนข้างเยอะแล้วนะ ผมกลัวมันตายจังเลย เฮ้ย มันวิ่งหนี โอเคครับ หลับครับผม หลับเรียบร้อยครับ แรปเตอร์ตัวแรกของเราครับ เราจะมาเอาเนื้อครับ เนื้อ เนื้อ อู้ มีรอพรามิดด้วยนะครับ ได้จากสเตโก ซากสเตโกตัวเมื่อกี้แน่เลย โอเค มาเอารอพามิดมา ผมคิดว่าคงใช้เวลาไม่นานนะครับ ว่าไงเซิร์ฟนี้มันก็คูณการจับอยู่แล้วนะ อ่ะ เอาไป เฮ้ย ตกใจ อีบ้า เลเวลแปดสิบเอ็ดนะครับ ตัวผู้ฮะ ตอนนี้ก็เคลียร์ครับ เคลียร์พื้นที่ฮะ ให้มัน ปลอดภัยนะครับ ดีโลตายไป โอ้กินชิ้นหนึ่งละ เดี๋ยวไปดูหน่อยดีว่าเยอะไหม โอ้ยเพิ่มมาเกือบครึ่งเลยนะครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งเลยอะ โอ้โห แสดงว่าไม่ต้องรอนานครับอย่างนี้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับ น่าจะประมาณสามนาที เหมือนต้มมาม่า เดินไปต้มมาม่ายังมาม่ายังไม่ทันสุกก็คงจะได้ครับ เอ่อผมไม่มีอาน raptor แต่ผมคงไม่ขี่ raptor หรอก ไม่ต้องใช้อานก็ได้มั้ง ผมแค่อยากจับมันมาเป็นเป็นยามนะครับ ยามเฝ้าบ้านแค่นั้นเองนะครับ น่าจะอีกสองชิ้นนะ ไม่เกินสองชิ้นนะครับ หรือหนึ่งชิ้นอะ เพราะฉะนั้นก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรอกลับมาครับผม อ่ะ กินละชิ้นหนึ่ง แสดงว่า โอ้นี่ครับ อีกชิ้นเดียวครับ กินเนื้อธรรมดาก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวรอกลับมาครับผม จงตื่นขึ้นมา โอเค เทมสำเร็จครับผม raptor ครับ ผมจะขอตั้งชื่อว่าสตีเฟนนะครับ จัดไป มันเป็นตัวผู้นะ มา แล้วก็ตามเรามาเลยสตีเฟน เอ้า โดดลงไปทำไม กำ มานี่ ออกมานี่ก่อน เราจะพานายไปเก็บที่บ้านนะ มา เจ้าสตีเฟน มาช่วยป้องกันนะครับ เป็นยามคอยเฝ้า คอกสัตว์ของเรานะครับ โอ้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ จากเมื่อกี้ ก็เลเวลค่อนข้างดูน่าเกรงเกรงขาขามพอสมควร เอ่อมี melee damage เก้าร้อยนะครับผม ผมก็ไม่รู้มันกัดแรงขนาดไหนนะ เพราะว่าขี่ไม่ได้นะครับ โอเค ปิดหน่อย เพื่อความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มีสัตว์เพิ่มมานะครับ สองตัวแล้วนะครับใน episode นี้ เพราะฉะนั้นครับผมสำหรับ episode นี้นะครับ ARK Survival Evolved ผมก็ต้องขอ หยุดลงเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อเรามาสรุปกันหน่อยวันนี้เนี่ยเราได้ทำการจับแพ็กกี้ไรโนซอรัสนะครับ แล้วก็ raptor มาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีใจเลยนะครับผม เอ่อแล้วก็ได้ทำการย้ายถิ่นฐานอย่างถาวรนะครับมายังที่นี่ แต่จริงๆฐานที่ริมชายหาดผมก็ยังคงเก็บไว้นะ ผมคิดว่าจะเอาไว้เป็นฐานแบบเก็บพวกสัตว์น้ำนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปขนของมาย้ายของหลักๆมาที่ฐานนี้นะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ